คุณเคยคิดว่าจะเจออะไรในห้องน้ำบ้านคุณ อาจจะเป็นแค่ผ้าอุ่นๆ หรือผ้าขนหนาหรือไม่ แต่สำหรับคู่แม่ลูกนี้การเจอสิ่งที่ห้อยลงมาจากเพดานห้องน้ำกลายเป็นเรื่องที่ช็อกใจ พวกเขาคิดว่าเป็นเศษผ้าบาติกที่ห้อยลงมาแต่ความจริงกลับช็อกกว่านั้นมาก มันเป็นงู ใครจะคิดได้ว่าจะเจองูในห้องน้ำ แม่ลูกเห็นสิ่งที่ดูเหมือนเศษผ้าบาติกห้อยจากเพดานห้องน้ำ พวกเขาใช้กล้องซูมเข้าไปดูและช็อกใจ พวกเขาคิดว่ามันเป็นงูเหลือมตัวใหญ่ ที่ห้อยอยู่บนเพดานมีความยาวถึง 5 เมตร และน้ำหนัก 60 กิโลกรัม พวกเขาต้องกังวลและตกใจที่จะเข้าไปใช้ห้องน้ำจนกระทั่งเจ้าหน้าที่จากกองกำลังป้องกันพลเรือนของมาเลเซียมาช่วยจับงูออกไป เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่ 12 พฤศจิกายน เวลาประมาณ 4 โมงเย็นหลังจากเด็กหญิงกลับมาจากโรงเรียนและสังเกตเห็นเพดานห้องน้ำพังลงมาส่วนหนึ่ง จึงรู้สึกกลัวและไม่กล้าจะเข้าไปใช้ห้องน้ำ ดังนั้นเด็กหญิงก็ส่งข้อความไปบอกแม่ ซึ่งเป็นครูที่กำลังประชุมอยู่พอแม่กลับมาถึงบ้านก็รีบเข้าไปตรวจสอบห้องน้ำและต้องตกใจกับสิ่งที่เห็น แม่เด็กกล่าวว่าเธอยังคงสงสัยว่าเศษผ้าบาติกนั้นมาจากไหน และวิธีการที่มันจะห้อยอยู่บนเพดานได้ จากนั้นลูกสาวก็ลองใช้กล้องโทรศัพท์ซูมเข้าไปดูใกล้ๆ และพบว่ามันไม่ใช่เศษผ้าแต่เป็นงูที่ห้อยอยู่บนเพดาน พวกเขาต้องช็อกเหมือนกันเมื่อได้รู้ขนาดของงูดังกล่าว ซึ่งเจ้าของบ้านคิดว่ามันอาจจะเป็นงูอนาคอนดา แม่เด็กรู้สึกสัมผัสผ่อนคลายหลังจากที่รู้ว่าสิ่งที่เห็นเป็นงูและเธอกล่าวว่า ถ้าไม่สังเกตเห็นงูตั้งแต่เนิ่นๆมันอาจจะทำให้เกิดความสะดุดใจมากขึ้น พวกเขาต้องระแวดระวังเสมอทุกครั้งที่จะเข้าไปใช้ห้องน้ำจนกระทั่งเจ้าหน้าที่มาช่วยจับงูออกไป แม่เด็กสงสัยว่างูอาจจะเลื้อยเข้ามาจากต้นทุเรียนเทศที่อยู่หลังบ้าน ซึ่งเธอเห็นว่ามีกระถางดอกไม้ว่ำอยู่2 วันก่อนหน้านั้น อาจเป็นว่างูมาจากบริเวณหนองน้ำใกล้บ้าน เหตุการณ์นี้เป็นเรื่องที่น่าสนใจและช็อกใจ มันทำให้เราเห็นว่าบางครั้งเราอาจจะพบสิ่งที่ไม่คาดคิด ในสถานที่ที่เราเคยคิดว่าเป็นโลกส่วนตัวอย่างห้องน้ำบ้านมันเป็นการเตือนให้เรารู้สึกระมัดระวังและเต็มใจความเตือน ในสถานที่ใดก็ตาม แต่ที่น่าสนใจคือจะเกิดอะไรขึ้นถ้าเราไม่สังเกตเห็นงูตั้งแต่เนิ่นๆ คุณคิดว่าจะทำยังไงหากพบสถานการณ์เช่นนี้ อย่าลืมแสดงความคิดเห็นของคุณในส่วนแสดงความคิดเห็น และอย่าลืมเฝ้าระวังสิ่งที่อาจจะหลุดพ้นเข้ามาบ้านคุณด้วยนะ